สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับคุณครูนุกนิกเช่นเคยค่ะ กับคณิตศาสตร์ป.2 วันนี้เรามาเริ่มบทที่ 5 นะคะ ความหมายของการคูณ เด็กๆจะได้เรียนในหน้า 154 ถึง 156 ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับการคูณกันก่อนเลยค่ะ คุณครูมีภาพประกอบมาให้ดูค่ะ เพื่อให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การคูณค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ มีส้ม 4 จาน จานละ 5 ผลเท่ากัน มีส้มทั้งหมด 20 ผล เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก 5 บวกด้วย 5 บวกด้วย 5 บวกด้วย 5 เท่ากับ 20 หมายความว่า 5 บวกกัน 4 จำนวน ไม่เรียกว่าครั้งนะคะ เพราะ 5 มีอยู่ 1 2 3 4 เรียกว่า 4 จำนวนค่ะ มาดูประโยคสัญลักษณ์การคูณค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณ 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 สัญลักษณ์นี้เรียกว่า เครื่องหมายคูณ 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 อ่านว่า 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 20 เป็นผลคูณของ 4 กับ 5 คุณครูสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ 4 คูณ 5 เลข 4 เนี่ยคืออะไรนะคะ เลข 4 เป็นจำนวนกลุ่มก็คือมีส้มอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 มีอยู่ 4 กลุ่มค่ะ 5 เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม 5 ก็คือส้มทั้ง 5 ผลเนี่ยค่ะ ที่อยู่ในจานนี้นะคะ ดังนั้นการเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือจำนวนกลุ่มคูณด้วยสมาชิกในแต่ละกลุ่มค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดหน้า 154 กันค่ะ แบบฝึกหัดบทที่ 5 การคูณ แบบฝึกหัด 5.1 ความหมายของการคูณ ในวงเล็บ 1 ข้อ 1 จากภาพเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การคูณ มีภาพกระท้อนอยู่ในถุงค่ะ 1 ถุงแทนด้วย 1 กลุ่ม และในแต่ละกลุ่มมีอยู่ 4 ผลค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การบวก จึงนำ 4 บวกกันซ้ำๆ ตามจำนวนกลุ่มเลยค่ะ มีอยู่ 1 2 3 4 5 มีอยู่ 5 กลุ่ม ก็นำ 4 บวกกัน 5 จำนวนค่ะ 1 2 3 4 5 4 บวกกัน 5 จำนวนได้เท่ากับ 20 ประโยคสัญลักษณ์การคูณ ก็คือจำนวนกลุ่มคูณสมาชิกค่ะ กลุ่มในที่นี้ก็คือ 5 กลุ่ม 1 2 3 4 5 คูณ 4 4 ก็คือจำนวนผลไม้อยู่ในถุงนี้นะคะ 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 ข้อ 1 มีลูกพลับอยู่ในจาน 1 จานก็คือ 1 กลุ่มค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การบวก เราจะต้องนำลูกพลับในแต่ละจานมาบวกกัน นับจำนวนลูกพลับในแต่ละจานค่ะ 1 2 3 4 5 1 จานมีอยู่ 5 ผล นะคะ แล้วมีกี่กลุ่มเอ่ย 1 2 3 4 5 6 มีอยู่ 6 กลุ่ม ดังนั้นจึงนำ 5 บวกกัน 6 จำนวนค่ะ 1 2 3 4 5 6 5 บวก 5 ได้ 10 10 บวก 5 ได้ 15 15 บวก 5 ได้ 20 20 บวก 5 ได้ 25 25 บวก 5 เท่ากับ 30 ประโยคสัญลักษณ์การคูณ จำนวนกลุ่มค่ะ มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 มีอยู่ 6 กลุ่ม คูณสมาชิกค่ะ สมาชิกในแต่ละกลุ่มก็มีอยู่จานละ 5 ผลค่ะ จึงนำ 6 คูณ 5 6 คูณ 5 เท่ากับ 30 จะเห็นว่าถ้า เราหาคำตอบโดยใช้วิธีการคูณค่ะ ซึ่งเป็น สิ่งของหรือ จากการจัดกลุ่มที่มีสมาชิกเท่ากัน เราหาผลคูณจะได้คำตอบเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 2 มีสาลี่อยู่ในกล่องค่ะ กล่องก็แทน 1 กล่องแทน 1 กลุ่มนะคะ 1 กล่องแทน 1 กลุ่ม ประโยคสัญลักษณ์การบวก นับจำนวนสาลี่ในกล่องค่ะ 1 2 แล้วมีกี่กลุ่มคะ 1 2 3 4 ดังนั้นเราจึงนำ 2 มาบวกกัน 4 จำนวนค่ะ 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8ค่ะ เท่ากับ8ประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือจำนวนกลุ่มคูณสมาชิกค่ะ มีอยู่1 2 3 4 4คูณ2เท่ากับ8การคูณหาคำตอบได้เร็วกว่านะคะ ข้อ 3 เป็นภาพแตงโมอยู่ในถุงตะข่ายค่ะ 1ถุงแทนด้วย1กลุ่มค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การบวก ให้นำ1มาบวกกันกี่จำนวนคะ1 2 3 4 5 6 7 7จำนวนเพราะมี7กลุ่มค่ะ หาคำตอบ1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้เท่ากับ7การคูณค่ะ ก็คือนำจำนวนกลุ่มคูณสมาชิกในกลุ่ม มีกี่กลุ่มคะ1 2 3 4 5 6 7 7คูณ1เท่ากับ7หน้า155ข้อ2เติมคำตอบและเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ ตัวอย่างค่ะ มีเลข1ค่ะ บวกกันกี่จำนวน1 2 3 4 5 6 6บวกกันอยู่6จำนวนนะคะ1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้เท่ากับ6ค่ะ เป็นการบวกซ้ำๆนะคะ ที่เรามาดูประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือ6คูณ1เท่ากับ6 6ตัวแรกนี้มาจากจำนวนกลุ่มค่ะ ก็คือ6จำนวนนี้นะคะ คูณด้วย1 1ตัวนี้ก็คือจำนวนสมาชิกในกลุ่ม สมาชิกในกลุ่มก็คือเลข1นะคะ เท่ากับ6ข้อ1 2บวก2บวก2 2บวก2ได้เท่าไหร่คะ2บวก2ได้4 4บวก2ได้6เท่ากับ6นะคะ2บวกกัน3จำนวนได้เท่ากับ6ประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือจำนวนกลุ่มค่ะ มีกี่กลุ่มคะ1 2 3มีอยู่3กลุ่ม จึงเขียนเลข3ค่ะ ใส่เครื่องหมายคูณ คูณด้วยจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ สมาชิกนะคะก็คือมีอยู่กลุ่มละ2ค่ะ คูณด้วย2 3คูณด้วย2เท่ากับเท่าไหร่คะ3คูณ2ได้เท่ากับ6ค่ะ จะเห็นว่าเมื่อเราหาคำตอบโดยใช้การคูณจะหาคำตอบได้เร็วกว่านะคะ ข้อ 2 0 บวกกัน 1 2 3 4 5 0 บวกกัน 5 จำนวน 0 บวกกันก็ได้เท่ากับ 0 ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การคูณ จำนวนกลุ่มเด็กๆจำให้ขึ้นใจเลยค่ะจำนวนกลุ่มมีกี่กลุ่ม 1 2 3 4 5 มีอยู่ 5 กลุ่ม เขียนเลข 5 ค่ะ คูณสมาชิกในกลุ่มแต่ละกลุ่มมีอยู่ 0 ค่ะ คูณด้วย 0 5 คูณ 0 ได้เท่ากับ 0 ค่ะ และเด็กๆจำไว้ด้วยนะคะว่า 0 คูณอะไรก็ได้เท่ากับ 0 ค่ะ ข้อ 3 มีเลข 3 บวกกันซ้ำๆค่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบโดยใช้วิธีการบวกค่ะ 3 บวก 3 ได้ 6 6 บวก 3 ได้ 9 9 บวก 3 ได้ 12 12 บวก 3 ได้ 15 15 บวก 3 ได้ 18 18 บวก 3 ได้ 21 21 บวก 3 ได้ 24 24 บวก 3 ได้ 27 27 บวก 3 จึงเท่ากับ 30 ค่ะ เขียนเลข 30 ไว้ค่ะ เรามาดูประโยคสัญลักษณ์การคูณ ประโยคสัญลักษณ์การคูณ ก็คือจำนวนกลุ่มคูณด้วยสมาชิกค่ะ มีกี่กลุ่มเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีอยู่ 10 กลุ่มค่ะ เขียนเลข 10 คูณด้วยจำนวนสมาชิกในกลุ่ม ก็คือเลข 3 ใช่ไหมคะ แต่ละกลุ่มมีอยู่ 3 ค่ะ คูณ 3 จึงเท่ากับ 10 คูณ 3 ได้เท่ากับ 30 จะเห็นว่าเมื่อเรา ใช้วิธีการคูณเราจะหาคำตอบได้เร็วกว่าใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 4 15 บวก 15 บวก 15 15 บวก 15 เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้ 30 30 บวก 15 จึงได้เท่ากับ 45 ประโยคสัญลักษณ์การคูณ ก็คือจำนวนกลุ่มค่ะ มีอยู่ 1 2 3 มีอยู่ 3 กลุ่ม คูณด้วยจำนวนสมาชิกค่ะ สมาชิกก็คือ 15 เท่ากับ 45 ข้อ 5 มีลูกเสือ 3 กอง กองละ 17 คน มีลูกเสือทั้งหมด 51 คน ประโยคสัญลักษณ์การคูณ ก็คือจำนวนกลุ่มคูณสมาชิกค่ะ คำว่ากลุ่มเราอาจจะหมายถึงเป็นถาด เป็นจาน เป็นถุง เป็นตะกร้า หรือในข้อนี้จำนวนกลุ่มก็หมายถึงกองค่ะ ดังนั้นเราจึงเขียนเลข 3 ก่อนนะคะ แทนจำนวนกลุ่ม คูณด้วยสมาชิกค่ะ ก็คือกองละ 17 คน เท่ากับ 51 ข้อ 6 มีดินสอกล่องละ 12 แท่งอยู่ 10 กล่อง มีดินสอทั้งหมด 120 แท่ง ประโยคสัญลักษณ์การคูณ จำนวนกลุ่ม คูณสมาชิกค่ะ ในข้อ 6 นี้ ส่วนไหนที่บ่งบอกว่าเป็นกลุ่มคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือ 10 กล่อง นั่นหมายถึงจำนวนกลุ่มค่ะ เราเขียนเลข 10 คูณ จำนวนสมาชิกค่ะ ก็คือมีกล่องละ 12 แท่ง ในกล่องมี 12 แท่ง จึงคูณด้วย 12 เท่ากับ 120 หน้า 156 ข้อ 3 จากประโยคสัญลักษณ์การคูณ วงรอบภาพ แสดงความหมายของการคูณ ตัวอย่างค่ะ 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 4 หมายถึงจำนวนกลุ่ม 2 หมายถึงสมาชิกค่ะ 8 ก็คือจำนวนทั้งหมดนะคะ มีอยู่ 4 กลุ่ม แต่ละกลุ่มมีอยู่ 2 ค่ะ ในที่นี้ก็คือ 2 ผลใช่ไหมคะ เราก็นับ 1 2 แล้วก็วงค่ะ 1 2 แล้วก็วง 1 2 แล้ววงรอบภาพ 1 2 วงรอบภาพ ได้กี่กลุ่มคะ 1 2 3 4 ได้ 4 กลุ่มค่ะ ดังนั้นก็คือ 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 ข้อ 1 1 คูณ 3 เท่ากับ 3 มีอยู่ 1 กลุ่มค่ะ แต่ละกลุ่มมีอยู่ 3 นับค่ะ 1 2 3 ได้ 3 ผลค่ะ วงรอบภาพ นั่นก็คือ 1 กลุ่มค่ะ 1 กลุ่ม 1 คูณด้วย 3 เท่ากับ 3 ข้อ 2 3คูณ1เท่ากับ 3 3 คือจำนวนกลุ่ม 1 คือจำนวนสมาชิกค่ะ มีกลุ่มละ 1 ค่ะ นับ 1 แล้ววง นับ 1 แล้ววงค่ะ นับ 1 แล้ววงรอบภาพ ได้กี่กลุ่มคะ 1 2 3 ได้ 3 กลุ่ม แล้วในแต่ละกลุ่มมีสมาชิกอยู่ 1 ค่ะ3คูณ1เท่ากับ 3 ข้อ 3 2คูณ4เท่ากับ 8 มีอยู่ 2 กลุ่ม ในแต่ละกลุ่มมีสมาชิกอยู่ 4 ค่ะ ในที่นี้ก็คือ 4 ผลนะคะ นับ 1 2 3 4 นับ 4 ผลแล้ววงล้อมรอบค่ะ 1 2 3 4 วงรอบภาพ จะได้ 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 2 กลุ่มคูณ 4 คือสมาชิกในกลุ่มค่ะ 2คูณ4เท่ากับ 8 ข้อ 4 3คูณ5เท่ากับ 15 3 หมายถึงจำนวนกลุ่ม 5 ก็คือสมาชิกค่ะ ดังนั้นเราจึงนับทีละ 5 นะคะ 1 2 3 4 5 วงรอบภาพค่ะ 1 2 3 4 5 วงรอบภาพ 1 2 3 4 5 วงค่ะ ได้กี่กลุ่ม 1 2 3 3 กลุ่มค่ะ 3คูณ5คือสมาชิกนะคะ3คูณ5เท่ากับ 15 ข้อ 5 5คูณ3เท่ากับ 15 5 คือจำนวนกลุ่ม 3 คือจำนวนสมาชิกค่ะ นับทีละ 3 1 2 3 วงค่ะ 1 2 3 วงรอบ 1 2 3 วงรอบค่ะ 1 2 3 1 2 3 วงรอบค่ะ นับจำนวนกลุ่ม 1 2 3 4 5 ได้ 5 กลุ่มค่ะ ในแต่ละกลุ่มมีสมาชิกอยู่ 3 ค่ะ 5คูณ3เท่ากับ 15 ข้อ 6 6 คูณ 4 เท่ากับ 24 6 คือจำนวนกลุ่ม 4 คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มค่ะ ดังนั้นเราจึงนับทีละ 4 แทนด้วยสมาชิกแล้ววงค่ะ 1 2 3 4 เด็กๆ จะวงจากซ้ายไปขวาก็ได้ หรือวงจากบนลงล่างนับ 1 2 3 4 แล้ววงรอบก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นับทีละ 4 นะคะ 1 2 3 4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  ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ได้ 6 กลุ่ม ในแต่ละกลุ่มมีอยู่ 4 ผล 6 คูณ 4 เท่ากับ 24 ข้อ 7 10 คูณ 2 เท่ากับ 20 10 คือจำนวนกลุ่ม 2 คือสมาชิกในกลุ่ม ดังนั้นนับทีละ 2 แล้ววงรอบภาพค่ะ 1 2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  ได้กี่กลุ่มเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ 10 กลุ่มค่ะ ในแต่ละกลุ่มมีอยู่ 2 ผลค่ะ 10 คูณ 2 เท่ากับ 20 เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมเอ่ย กับเรื่องความหมายของการคูณค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าการคูณทำได้โดยนำจำนวนกลุ่ม คูณจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม จะได้เท่ากับจำนวนสมาชิกทั้งหมดค่ะ หวังว่าเด็กๆจะสามารถทำได้ทุกคนนะคะ แล้วไว้เรามาเรียนรู้กันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ